อาการปวดหลังปวดคอ และการเจ็บปวดกล้ามเนื้อบริเวณต่างๆ พบได้ทั่วไปในปัจจุบัน โดยเฉพาะกับคนวัยทำงานในเมือง ที่ต้องใช้เวลาในการนั่งทำงานเป็นเวลานาน และขาดการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เมื่อเกิดอาการปวดกล้ามเนื้อ หลายคนเลือกที่จะนวดแก้อาการหรือรับประทานยาแก้ปวด ลดการอักเสบ ทำให้อาการปวดย้อนกลับมาใหม่ กลายเป็นอาการเจ็บปวดเรื้อรังที่รักษาไม่หาย โดยมากตำแหน่งที่ผู้ป่วยมีอาการเจ็บปวดนั้น มักไม่ใช่สาเหตุของความเจ็บปวดที่แท้จริง เช่น อาการเอ็นรัดข้อมืออักเสบ กดทับเส้นประสาท อาจเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อในมือ ที่ส่งผลต่อเนื่องมายังท่อนแขนส่วนล่าง ส่วนบนจนถึงหัวไหล่และลำตัว เนื่องจากกล้ามเนื้อกระดูกข้อต่อ เอ็นกระดูก และเอ็นกล้ามเนื้อ ทำงานเป็นระบบ เมื่อเกิดความผิดปกติขึ้น ก็ย่อมส่งผลกระทบต่อเนื่องไปยังตำแหน่งอื่นๆ การรักษาเฉพาะบริเวณที่เจ็บปวดจึงไม่เพียงพอ แต่ต้องเป็นการรักษาแบบองค์รวม โดยเน้นคือความสมดุลให้กับร่างกาย เมื่อมีอาการปวดเมื่อยเรื้อรังควรทำอย่างไร หนึ่ง การตรวจประเมินเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงของอาการเจ็บปวด โดยนักกายภาพบำบัดผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางจะตรวจประเมินท่าทางการเคลื่อนไหวอย่างละเอียด เพื่อระบุตำแหน่งของกล้ามเนื้อที่มีปัญหา สอง ใช้เครื่องมือที่ถูกต้องในการลดความเจ็บปวด โดยใช้ Manual Technique เช่น การนวดและยืดกล้ามเนื้อ หรือ Stretching หรือใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัดร่วมด้วย เช่น การบำบัดรักษาด้วยคลื่นความร้อนลึก อาทิ Ultrasound หรือ Shockwave Therapy ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความรุนแรงของอาการซึ่งแตกต่างกันไปในแต่ละราย สาม กำหนดและแนะนำรูปแบบการออกกำลังกายเฉพาะบุคคล โดยใช้เทคนิค Linkage Exercise ซึ่งเป็นท่าทางออกกำลังกายที่ออกแบบมาเพื่อช่วยปรับแก้โครงสร้างของร่างกาย ในส่วนที่เป็นปัญหาอย่างแท้จริง เพื่อให้เกิดสมดุลและเป็นการเพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ สี่ ติดตามผลการรักษาเป็นระยะ โดยการตรวจร่างกายและทดสอบระบบการเคลื่อนไหว หากผู้ป่วยเริ่มเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น และอาการเจ็บปวดลดลง นักกายภาพบำบัดอาจพิจารณาปรับท่าหรือเพิ่มท่าออกกำลังกาย เพื่อให้มั่นใจว่ากล้ามเนื้อต่างๆกลับสู่สมดุล อาการแบบไหนควรใช้เทคนิคการออกกำลังกายแบบ Linkage Exercise หนึ่ง อาการผิดปกติของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อ เช่น ปวดคอ ปวดหลัง อาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อ อาการเจ็บปวดกล้ามเนื้อ เอ็นข้อเรื้อรัง ข้อเคล็ดขัดยอก และการอักเสบของข้อกระดูก หรือเอ็นกล้ามเนื้อเป็นต้น สอง อาการบาดเจ็บเรื้อรังจากการเล่นกีฬา เกิดจากการใช้กล้ามเนื้อระหว่างการเล่นกีฬาซ้ำๆ อย่างต่อเนื่อง หรือใช้งานกล้ามเนื้อมัดใดมัดหนึ่งมากเกินไป สาม อาการออฟฟิศซินโดรม ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่เกิดขึ้นกับคนทำงานที่ต้องนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์ ทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยท่าทางซ้ำๆ จนอาจส่งผลให้เกิดอาการผิดปกติในระบบต่างๆของร่างกาย เช่น ปวดหลังจากท่าทางผิดปกติ เอ็นรัดข้อมืออักเสบกดทับเส้นประสาท กล้ามเนื้อบริเวณแขนท่อนล่างอักเสบ ปลอกหุ้มเอ็นกล้ามเนื้อบริเวณฐานนิ้วโป้งอักเสบ การรักษาอาการปวดเมื่อยเรื้อรัง ด้วยกายภาพบำบัดแนวใหม่ ช่วยลดจำนวนความถี่ในการทำกายภาพบำบัด และยังเป็นการป้องกันอาการผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งหมายถึงการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนของผู้ป่วยนั่นเอง